สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ลูกค้าตอบรับได้ดีมากๆกันพี่นะฮะแล้วก็จะส่งทุกวันนะครับ ผมจะส่งไม่มีวันหยุด ส่วนโปรนี้นะผมตัดสินใจดีนะครับว่าผมจะทำตลาดล่างนะครับพี่ตลาดล่างก็คือทำราคาที่มันถูกๆกับบางคนเขา ทุนทรัพย์น้อยนะพี่พูดถูกว่าเงินก็คือมันหายากกันนะประมาณนี้แล้วก็ผมก็เลยทำที่มันจะถูกที่สุดเท่าที่ผมทำได้ณตอนนี้ในเมืองไทยก็น่าจะเป็นผมเนี่ยทำถูกสุด หมายถึงว่าตัวปืนแบบนี้นะครับ ตัวถ้าเป็นตัวไม้ประดู่แล้วก็เป็นตัวง่ามแบบนี้นะฮะตัวง่ามนำเข้าเป็นตัวสแตนเลสนะครับไกเลส ตัวไม้มีให้เลือกเยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นค่ายเดียวที่มีของเลย แล้วก็สั่งปุ๊บส่งเลยครับคุณพี่ผมเคลียร์วันต่อวันนะครับ อย่างเงี้ย ส่วนถ้าเกิดสนใจเบอร์นี้นะครับคุณพี่นะฮะ0650979599นะครับ เบอร์นี้นะครับแคปหน้าจอเอา นะครับ ไลน์มาเลยมันจะง่ายพี่หรือว่าจะโทรนะฮะก็ได้นะครับ ส่วนโปรนะครับเข้าเรื่องเลยผมโปรนะฮะโดยปกติตัวปืนเนี่ยผมจะวิ่งอยู่1,700 1,900ราคาที่ว่าทำถูกแล้วนะ ตอนนี้ผมจะโปร1,300นะครับโปร1,300มีตัวไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นตัวที่ถูกที่สุดเป็นตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลด1,300เพราะว่านะครับ มันจะมีแก่นแบบไม่เต็มแล้วกัน ผมคัดออกมาเลยนะ ผมหาข้ออ้างที่ผมจะทำให้มันถูกลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้เอาไปใช้แล้วก็เป็นปากต่อปากกันเฮ้ยมันดีนะมันใช้ได้จริงสั่งแล้วก็ส่ง นะฮะได้ของจริงๆนะฮะอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพันท้ายไม้ประดู่นะครับ ใช้เครื่อง CNC วิ่งนะครับ ใช้เครื่องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดเลยทุก ๆ ตัวคุณพี่นะฮะต่างก็แค่ตัวลายไม้มันเท่านั้นเองใช้เครื่องทำนะครับใช้เครื่องเดินเสร็จแล้วก็ใช้เป็นงานมือหินเจียมือนี่แหละเก็บงานไปเรื่อยๆทุกซอกทุกมุมต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเครื่องจะเดินได้เลยนะเครื่องเนี่ยมันจะเดินเดินรอบนอกให้เท่านั้นเองนะฮะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ผมโปร1,300นะครับที่คุณพี่จะได้นะฮะมีขากล้องยึดไว้ให้ 20 มิลมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปยึดติดกับเลเซอร์ ติดกับกล้อง red dot ติดกับกล้องทั่วๆไปนะครับไม่จำเป็นต้องยาวมากมันจะได้ไม่เกะกะนะครับยึดติดตั้งได้หมดเลยนะครับตัวไกปืนต่างๆลงตัวหมด ช่วงชักตัวนี้อยู่ที่ 70 เซน ยาวโดยรวมก็เมตร10ครับน้ำหนักอยู่ที่ 2 กิโลกรัมโดยเฉลี่ยแล้วนะครับไม่หนัก ตัวยางนะครับจะเป็นยางนำเข้าแบบนี้ ตัวผ้ารองนี้ถือว่าทนสูงสุดแล้วตัวผ้ารองนะครับ มันจะไม่บานเยอะไม่ใหญ่มากถ้าใหญ่มันจะกระพือพี่นะผิดเพี้ยนนะครับเวลาต้านลมเนี่ยตัวนี้มันเบามากยิงฟึบฟึบพี่ดังนะฮะ ผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุดนะครับ มียางแบบนี้10แรงเดียวมีให้2ชุด แล้วก็มีลูกกระสุนให้ นะครับ ถ้าเป็นลูก 9 มิลเนี่ยมันจะมีให้เป็น100นัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีแถมให้นะครับถ้าเป็น 8 มิลมันจะตกประมาณ 144 นัดนะฮะ ก็ปนๆกันไปแล้วแต่เลือกกันพี่ถ้ามีมันยิงได้เหมือนกันหมดแหละยิงได้ ตัวอย่างเงี้ยมันจะยิงได้ตั้งแต่ 8 มิลขึ้นไปนะครับ เพราะว่าไกเนี่ยมันจะอ้า ไม่เกิน16มิลก็คือลูกแก้วนั่นแหละพี่ลูกแก้วที่เราดีด โปร1,300จะเป็นแบบนี้มีแก่นครึ่งนึงไปดูกันคุณพี่นะฮะแบบนี้เห็นไหมฮะผมโปรเอาออกมาหมดเลย นะครับอย่างเงี้ย สวยนะพี่นะครับถ้าคุณพี่ไม่ได้อะไรมากมันมีแก่นครึ่งนึงมันก็ ยิงได้เหมือนกันชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันหมดนะครับตัวชุดบนนะครับ แต่ ชุดบนก็หมายถึงว่าพวกยางพวกง่ามทำ safe กันลั่นนะครับทั้งหมดนะครับจะต้องถอดออกมาทำ safe นะพี่เห็นไหมครับที่เป็นเดือยแบบนี้ตรงกระเดื่องอันนี้สำคัญมากๆต้องมีต้องไปถอดเองมันจะยุ่งยากเดี๋ยวสปริงมันจะหายนะครับจะต้องมีเชี่ยวชาญเนี่ยต้องมีเทคนิคมันล็อกปุ๊บกดไม่ลงเลยพี่นะฮะสมมติถ้ายางมันดึงไปอย่างเงี้ยมันจะกด ไม่ลั่นเลยเห็นไหมครับเนี่ยล็อกเปี้ยเลยครับ ถ้ามันไม่มีตรงนี้นะมันเวลาไปวางกับพื้นเนี่ยมันกดตรงนี้ปุ๊บมันจะลูดกลับ เพราะฉะนั้นอันตรายมากความแรงนี่แรงมากพี่นิ้วไม่เหลือเลยนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้มี safe กันลั่นให้ทำให้ทั้งหมดเลยคุณพี่ไม่ต้องทำอะไรหน้าที่สั่งอย่างเดียวครับเอาเวลาไปอยู่กับลูกกับเมียพี่ไปทำงานเถอะนะฮะ โปร1,300แล้วก็ มีเยอะนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่อยๆแล้วก็มี ตัวนี้ครับ อันนี้เป็น ไม้ขี้เหล็ก ไม้ขี้เหล็กนะครับเป็นแบบนี้นะครับไม้เนื้อขี้เหล็กเนี่ยมันจะเนื้อจะแข็งกว่าไม้ประดู่นะครับทรงนี้เลยเป็นแบบนี้เลยผมโปรให้ลดให้จาก 2,000 กว่าลดให้ 1,700 1,700 นะครับตัวกล้อง red dot นะครับตัวปุ่มใหญ่ๆตรงนี้เอาไว้หมุนปรับนะครับเปิดไฟแล้วก็2ปุ่มเล็กๆ2อันเนี่ยเอาไว้ปรับแสงไฟที่อยู่ในเลนส์มันนะครับเดี๋ยวไปเปิดเอาแล้วกันผมไม่ได้เปิดให้สนใจแยกชิ้นอยู่ที่500นะครับถ้าจะซื้อเพิ่มไม่มีให้ นะครับตัวปืน ตัวนี้ผมลดให้ 1,700 ครับไม้ขี้เหล็ก สั่งส่งเลยครับ อันนี้ไม้ตะโกนะครับ ราคาวิ่งอยู่ 1,900 ตอนนี้ผมทำขยายทำเยอะมากผมโปรให้ 1,500 พี่วันนี้วันที่7เดือนกรกฎาคม <laughs> โอ้ยเดือนกรกฎาคมนะครับ แบบนี้เลยพี่ โปร 1,500 นะครับ แล้วก็ไม้มะค่า กับประดูจะสู้มะค่าไม่ได้มะค่าจะมีราคามากกว่านะครับแต่ผมไม่ให้ราคาแล้วผมทำถูกด้วยนะครับ 1,500 ครับพี่น้องโอ้ย ที่สีบอกจังใดนะฮะ ด่วนเลยนะฮะอันนี้เป็นเบอร์โทรผมทวนให้หน่อยว่าลูกค้าอาจจะจดไม่ทันอะไรต่างๆ0650979599นะครับทักไลน์มาเลยเอาตัวนี้ตัวนี้เอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมนะครับเนี่ยฮะ อันนี้เป็นตัวแก่นน้อยนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยผมคัดออกมาให้หมดแล้วนะครับแก่นมันจะมีอยู่ปีครึ่งนึงนะครับแบบนี้ ป๊าดลายทองเลยว่ะอีปออีแม่ เหมือนเป็นลายเสือนะมีเป็นลายเสือแบบนี้แต่ว่ามันจะเป็นสีขาวนะครับหายากไม้ลายเสือนะครับแบบนี้ อันนี้1,300พี่น้องโอ้ยนะครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยไส้ไม้อะไรต่างๆนะครับตำหนิมันก็คือมันเป็นกระพี้ผสมนะครับเท่านี้เอง ปลวกมอดไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมลงยูนิเทนให้4รอบนะครับพี่นะครับลง แรงต่างเขาลงหลายรอบ อันนี้1,300ทั้งหมดเลยที่เห็นนี้นะครับ อย่างเงี้ยส่วนตัวด้านนี้ก็จะเป็นตัวแบบแก่นที่มันเยอะหน่อยพี่นะฮะ มันจะมีแก่นแบบทั้งซ้ายทั้งขวาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้โปรเหลือ 1,500 ครั้งนี้นะครับสาบาน <laughs> สาบานไปนะก็คือถูกที่สุดแล้วตั้งแต่ผมทำมานะพี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเอามาลดให้แบบนี้นะครับคัดยังไม่หมดผมก็คัดเมื่อกี้นี่แหละนะครับ อันนี้นะครับ แก่นหายปุ๊บก็ลดราคาลงไปนะครับแบบนี้เอาฝากไว้ก่อนตรงนี้อันนี้ก็คือ 1,300 แก่นมาน้อยนะฮะถ้าแก่นเต็มๆก็ลดเหลือ 1,500 นะครับด้านนี้ สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับรันวันต่อวันนะครับถ้าคุณพี่สั่งทันรอบนะครับผมจะเสาร์ที่มันจะปิดบ่าย 3แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะ ถึง 5 โมงเย็นนะครับไปดูกัน ดูบรรยากาศอันนี้ตัวพันท้ายนะครับ คือเราจัดส่งไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เขาเลิกงานกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในบ้านกัน ไปดูด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดหน้าต่างแป๊บนึง เสียงมัน <laughs> จะก้องพี่นะ ถ่ายทำใหม่ก็คือวันนี้เป็นวันที่7ต้องอัปเดตวันที่นะเพราะว่าลูกค้าที่ดูอาจจะไปดูคลิปวันนั้นวันนี้อะไรต่างๆมันจะเป็นคลิปเก่าบางคนดูตั้ง 2-3 ปีที่แล้วนะครับมันก็ เอาตัวไหนก่อนเอาด้านนี้แล้วกัน มีพยุงอยู่3ตัวนะครับเป็นไม้เก่าแบบนี้นะครับมีตัวนี้ มี3ตัวนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งนั้นเป็นทรงมือสอดนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะทรงนี้ นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับผมโปรอยู่ 2,200 ครับพี่นะครับจะเอาตัวกล้องด้วยก็ เป็น 2,500 รวมมันจะรวมกับตัวกล้องด้วยส่วนใหญ่ก็จะซื้อพร้อมกล้องตัวนั้นก็สวยนะฮะพี่ นะฮะตัวนี้ นะครับมีทรงก็คือทรงมือสอด นะครับมือสอดจะเบากว่ากำคอนะครับเบาเพราะว่ามันมีรูนะครับอย่างเงี้ยเหมือนกับโดนัทแล้วก็เจาะนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าตัวกำคอกันไปดูด้านนี้ อันนี้คือไม้ ขี้เหล็กมันจะดำๆหน่อยนะครับมีทรงนี้นะครับ ทรงมัน ทรงนี้ครับ อันนี้ก็คือ มือสอดไม้ขี้เหล็กทวนใหม่ลดโปรเหลืออยู่ 1,700 ไปได้เท่านี้พี่นะครับถูกสุดเท่าที่จะถูกได้อันนี้ให้ 1,500 อันนี้ไม้มะค่าทรงมือสอด มียางให้2มีลูกให้แล้วก็ ด้านนี้นะครับ ทรงกำคอเรียบๆ 1,500 พี่คุณพี่ลองเช็คดูในเมืองไทยนะครับราคานี้ แล้วส่งได้ด้วยแล้วไม่ต้องพี่ไม่ต้องรอด้วยนะครับพี่สั่งปุ๊บผมส่งเลยเขต ตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะครับกทมอะไรต่างๆนะครับส่งวันเดียวถึงถ้าเป็นภาคใต้นะครับอย่างเช่นชุมพรสุราษฎร์อะไรต่างๆอยู่ที่2วันนะครับภูเก็ตกับนราธิวาสนี่ก็อยู่ 2-3 วันจะถึงสินค้าถึงเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากำคอล่องแก้มนะฮะ ล่องแก้มก็คือตรงที่จับมันจะเรียบๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ากำคอล่องแก้มหรือว่าเรียกว่ากำคอเรียบๆก็ได้กำคอล่องแก้มก็ได้นะครับส่วนกำคอล่องนิ้วก็คือจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ นิ้วมันก็จะมีที่จับเป็นร่องๆแบบนี้เรียกว่ากำคอเหมือนกันนั่นแหละแต่มันจะเป็นกำคอรองนิ้ว 1,500พี่หุนหวยครับ ลูกค้าบอกเอาโปรหุนหวยให้หน่อยนะ <laughs> ผมนี่แหละครับมุกนี้แหละมันดี ตัวนี้ คือไม้ตะโกนะครับไม้ตะโกจะ น้ำหนักโดยรวมจะแข็งแรงมากกว่าตัวประดู่นะครับเพราะเนื้อละเอียดมากกันพี่นะครับทำยากมาก ผมโปร 1,500เหมือนกันหุนหวยนะพี่นะครับ ก็คิดว่าเล่นเล่นไปไวเคมไวนะครับส่งนะครับแล้วก็คนผลิตเขาก็ผลิตคนทำเขาก็ทำคุณพี่สั่งมาผมก็ทำใหม่เท่านั้นเองเนี่ยอันนี้คือไม้ตะโกนะครับอย่างนี้ นะครับ โอเคฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ว่าเวลาผมโปรอะไรต่างๆคุณพี่จะได้เห็นเวลามันจะมีการแจ้งเตือนด้วยมันจะได้ทันกันด้วยนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะล่ำลานะขอบพระคุณครับกับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ ในข้อความในด้านล่างให้นะครับแล้วก็ โอเคขอบพระคุณครับคุณพี่นะฮะสนใจยังไงก็ทักมาเลยแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับ